เตะมาอัดเลยเหรอ ไข่เลยเหรอ
ไม่ใส่
ไม่ถ้าเหลือไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเหลือ
ไม่เป็นไร
20 ขวดที่มันไป600 บาทแต่มันไม่เย็นนะขาย
ไม่มันลังละเท่าไหร่ ไม่กี่ขวดครับลัง
พี่เชิญเย็นมาลูก
สลับมันจะได้ ยาว
ไปหาร้านลับๆแบบนี้เว้ยร้านลับๆแบบ
อะไรนะแม่แม่ขับรถ
เกินป่ะ ของพี่เกิน
ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ได้ขาย ถามแล้ว
ขยับอีกขยับมา
ขายแต่ไม่เย็น
ขยับมา
อยากได้เย็น
มา
งั้นเอามา10 ขวดก่อนเอามาสุดท้ายไม่ไหว แม่เอามา10 ขวดก่อน ไม่ต้อง
ไม่ต้อง ได้
แค่ซื้อเบียร์ แล้วตาย ค้างไว้ บ้านเนี่ยคุยกันยังไง เบียร์สองลังนี่คุยกัน
เดินสายต่อที่ เที่ยวไปด้วย
ตัวนี้มัน ตัวนี้มัน เนี่ย
เล็กเล็กหมดเลยเล็ก
คิดว่าจะเก่งกว่า คิดเมื่อกี้คือนักเรียน เขากินเลยคือมาเล่นไม่ได้ซ้อมไม่ได้เป็นนักบอลอันนี้เขาจะซ้อม
มองกล้องมามองกล้องมา
ของพี่อ่ะ
เดินหน้ามาเดินหน้ามา ฟังหน่อยเลย มองกล้อง มองกล้อง
โดนอะไร ผมไม่จับไม่โดนหรอก
บางคนก็อยู่กับสโมสรเลย คือเป็นเด็กเยาวชน ครับของหัวหินซิตี้อะครับ บางคนก็เป็น ของสโมสรเลย ออกซ้อมบอล ก็มีโรงเรียน ก็โรงเรียนโมหินไง ที่เป็นโรงเรียนทุนสำหรับของหัวหินซิตี้ ก็คือเรียนปกติแล้วเย็นก็ซ้อมบอลเสาร์อาทิตย์ก็แข่ง ซ้อมทุกวัน อยู่กับสนามสโมสร มีหอพัก
เอาเลยยืนแบบไหนก็ได้
ใช่
ไม่เดี๋ยวรอขำรอเลย รอขำ
Goalkeeper
Goalkeeper เย่
น่าจะใช่ละมั้ง
ฮะ
มันมีเบอร์โทรหาพี่ไหม
ชุดเนี่ยน่าจะมัน
ชุดนี้นะครับเป็น
น้อยแล้วก็ จ่ายอ่ะ
สีฟ้าจะเป็นทีมหัวหินอะคาเดมี่ป่ะฮะ
ถ้าว่า
เป็นหัวหินซิตี้นะครับของอะคาเดมี่นะ ของสีเขียวเป็นคนรักกีฬาฟุตบอลคลับนะครับทางจากกทมนะครับ
ของมันไม่เยอะพอไงราคาคือราคาของอ่ะมันไม่มากพอที่กำไรมันนิดเดียวพวกเนี้ย
เอาเลยครับเล่นแล้วตอนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนรักกีฬาเจอของจริงนะครับทีนี้
ไม่ใช่ที่ผมสั่ง
เอาแล้ว
ครับ
ชุดนี้เอาแล้วจะเอาเท่าไหร่ก็บอกเข้าไป
ครับ ดูเด็กแข่งอยู่ ครับโดนยิงหลายลูกแล้ว
เขาใช่ไหม เบสิกเขาดี
ครับ ครับ
อีกเลยวิ่งหน่อยดิตอนสองวิ่งยังเลย เอาไปแล้วครับตอนนี้แบงค์ไปครับแบงค์เจอของแท้แล้วเจอของแท้แล้ว
อ่า อ่า
เออ
อ่า อ่า
นี่ครับกองหลังคนกีฬาอยู่ไหนกองหลังคนกีฬาตัวนี้ มาแล้วฟาสบอลโอ้โหสกัดได้บอลได้ครับหักสกัดได้ ตอนนี้ หัวหินซิตี้หัวหินซิตี้เป็นไงครับอยู่ในเขตประตู
วิ่งไม่ล้ำหน้า
ได้ไหมโอ้โหล็อกไปแล้ว คือจริงๆยิงได้ไม่ยิงครับล็อกไปงั้นแหละ นะครับ มาตอนนี้ครับมาแล้วหัวหินซิตี้มา ปึ๊บ
ไอ้อัพมันนึกว่าจะหมูมันไปเป็นนายประตู
เยอะ <laughs>
ไม่มันไม่มีคนเล่นแล้ว เข้าใช่ไหมบวกลบคูณหารแล้วพอดีกันอ่ะ ถ้าเรา
คือเราจะสกอร์รวมทั้งหมดนะครับ ทุกทีมมารวมกันนะออกเลยครับออกนี้ โอ้ เข้าไปแล้วครับผม เขาเรียกว่าลูกประมาทครับลูกนี้ เขาคิดว่าเขากะถูกนะแต่เป็นลูกประมาทครับผม ไม่บอกพ่อแม่ชื่ออะไรไม่บอกแล้วกัน คิดว่า ไม่น่าจะเข้าแต่คือเขาเรียกว่ากะระยะผิดนะครับตอนนี้หัวหินซิตี้ขึ้นนำ 1-0 ครับผม เอาเลยครับ บอลอยู่ที่โยเนกโยเนกส่งให้แจน แจนส่งให้ เมฆเมฆส่งให้แบงค์แบงค์หลอกนี่ แบงค์ยังไงแบงค์บอกว่าเมื่อไหร่จะหมดเวลา อยากกลับที่พักแล้วแบงค์บอก ยังไงครับตอนนี้ ยังไงครับยังไงครับได้ไหมลูกนี้ โอเคครับตอนนี้โอ้โหนาจาเป็นกองหลังให้เพื่อนนาจาเตะมานิกูนะครับนิกูยังไม่โดนบอลเลยครับนิกูขี้หมา ซ้อมดีเหลือเกินมายกเอ็นไปง่ายส่งให้ถึง เมฆยังไงครับเมฆ ยังไงครับโอแปง บอลอยู่ที่แจนบอลอยู่ที่แจนได้ไหมครับ นะครับโอแปงยังครับโอแปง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 ยังไงครับยังไง JR เป็นโก ออฟบอกว่าร้อนเกินนะครับออกมาพักก่อนเดี๋ยวนี้ยังไงครับเอาบอลลงครับโยเนต โอเคครับมาตอนนี้บอลอยู่ที่หัวหินซิตี้ เมฆสกัดได้ แบงค์ ลิกูโดนบอลยังลิกูเลย เบอร์ 9โดนบอลยังไอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วส่งให้ทีมเขาอีกส่งให้ทีมเขาไอ้ขี้หมา
บอกให้มันเอาบอลละ ไม่บอกให้เรามาบอกให้โค้ชด้วยว่าฝั่งไหน
โอ้ตายแล้วลิกูครับ ลิกูเชี่ยว พูดจบแล้ว เอา นี่ว่าภาษาสิงคโปร์ไม่ได้อะสิงคโปร์อย่างเงี้ยเหรอ หัวหินซิตี้บุกอีกแล้วครับลูกนี้เลยครับ ยังไงครับบอลอยู่ที่นาจานาจานะครับยังไงครับมองเพื่อนอยู่ สวยเมฆเมฆยังไง เมฆ สกัดได้ไหม ฮึบยังไงครับได้ยิงไหม เยี่ยมเลย2-0นะครับตอนนี้ ยังไม่พอมีอีก ไม่ต้องห่วง มีอีก นะครับตอนนี้หัวหินซิตี้ขึ้นนำ2-0คือ เดี๋ยวจริงๆหัวหินซิตี้ต้องเจออีกทีมหนึ่งแล้วต้องเจอทีม14แล้วเรื่องนี้ <laughs> นะครับ รู้เลยว่ามีการฝึกสอนฝึกซ้อมมานะครับดูจากการเล่นแล้วหัวหินซิตี้เนี่ย มีการฝึกซ้อมด้วยโค้ชที่มีทักษะนะครับรู้ได้เลยของเราก็มีครับ นะครับมีน้อย <laughs> นะครับนี่ JR ได้บอลครับ เปิด โอ้ เอาลุยแล้วหัวหินซิตี้ลุยแล้วยังไง ยังไงครับนาจาเซฟลูกนี้ โอ้โหนาจาเซฟครับยังไงกองหลังไม่เข้าบอลนะกองหลัง ยังไงครับยิงครับเจอาเตะเคลียร์มา ยังไงครับเมฆยังไงเมฆ
ลิกูได้มาแล้ว
ตอนนี้ยิงกูโดนไปแล้วไปแล้วกระชากไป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 ลิโกไปอย่าหยุดอย่าหยุดลิโกอย่าหยุด อย่าหยุดลิโกไป
ลิกูเขาบอกให้กูวิ่งเดียวเลยไม่ดูหรอว่าโกออกมาแล้ว
แบงค์เร็ว เออ กรรมการฟาวล์เปล่า ไปแล้วลูกลิโก ลิโก ฮึบนี่ เฮ้ยอยู่ไหนหมดแล้ว เร็วไปแล้วลุยแล้วเสียยังไงเสียยังไงเสียหาเสียได้ไหมได้ไหมประตูนาจาเคลียร์ แบงค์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 ไปแบงค์ เยี่ยมเลย3-0โอ้โหเป็นคู่ที่มันนะ มันอยู่ฝ่ายเดียวสีฟ้า สีเขียวไม่มันด้วยนะ อีกูอะไร ยังไง ยังไง ไม่อาย นะครับคู่ต่อไปก็ถัดจากคู่นี้จะเป็นรุ่น14นะครับ ไม่เป็นไรนะครับผู้ใหญ่รอตอนบ่าย 3นะ ที่ VIP นอนไปก่อนพี่ยุทธนอนไปก่อนพี่ นี่กูนะ บอลมาครับ JR มา JR ให้ลิกูบ่อยๆให้ลิกูบ่อยๆ JR โอแป๊บโอแป๊บ ยังแตง เคลียร์ โอ้โหยังจะเทปบอลเจ้า 4-0 นะครับ ตอนนี้ทางกองเชียร์ของกีฬากิน สปอนเซอร์กันอยู่แล้วตอนนี้ สปอนเซอร์เดียวกองเชียร์เราอัดสปอนเซอร์อย่างเดียวเลย โอ้โหเสียเหงื่อเยอะพวกนี้ บอลอยู่ที่แจนะครับตอนนี้4-0นะครับหัวหินซิตี้นำ บอลอยู่ที่ แตงส่งให้เชลงไปช่วยแล้วครับตอนนี้สลับกันแล้วครับบอลที่แบงค์มาซิเซอร์แบงค์เอ้ย ตอนนี้บอลที่แจนส่งให้เชสกัดมาอยู่ที่ ถามได้บอลกี่ครั้งวะเนี่ยไม่เห็นบอล ฮะยังไงครับเชเอาไหวไหมเชไหวไหมตอนนี้หัวหินตัวเป็น3ครับ ส่งมาครับตอนนี้แจนให้ผ่านแล้วแจน บอลอยู่ที่แตงนี่ส่งให้เปิ๊บส่งให้ใคร เชส่งมาครับแจน ปล่อยให้ออกหลังครับเป็นลูกเตะแบ็คหรือว่าเตะเส้นหลังนะครับ
เดี๋ยวแม่ลงไปเล่นแทนแล้วนะ เชียร์เหนื่อย หอบไปแดงแล้วเนี่ย
ตอนนี้บอลอยู่ที่ฮัทส่งให้แบงค์แบงค์พาสมาที่เมฆเมฆส่งให้ฮัทนะครับฮัทมองแล้วขอมาให้ลิกูถึงไหมถึงลิกูไหมไม่ถึงครับตอนนี้โอเคบอลอยู่ที่กลางสนามนะหัวหินซิตี้ยังได้บอลอยู่ ส่งมาที่นี่หัวหินซิตี้จ่ายไปทางขวา นะครับหัวหินซิตี้เบอร์17ยิงไหมยิงไป ลูกนี้ทัดบอลนะครับได้เตะ corner เหนื่อย
บอกใครส่งลูก แม่ไม่ต้องทำอะไรส่งลูกไอ้ลิกูพอ แม่ไม่ต้องยิงเข้าประตูก็ได้ส่งไปให้กูได้500ลูก ส่งลูกไอ้ลิกูพอ แม่ไม่ต้องทำอะไรเลยส่งไปให้กูอย่างเดียว แอนเข้าประตูได้200แต่ถ้าให้ลิกู เออเข้าประตู200ส่งให้ลิกูได้
โอ้โหลูกนี้ หมดแล้วอุ้ยเกือบเข้าแล้วลูกนี้ หัวหินซิตี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ เรื่องชุดโตนะครับ
เล่นกับ VIP ด้วยนะครับ
นี่จริงๆเล่นกับ VP ยังได้เลย ไม่ได้ดูถูก VP แล้วนะเขาเล่นกับ VP แล้วได้นะเรื่องเนี้ย ตอนนี้ลงเล่นแล้วว่ะเล่นตอนนี้นะหน่อย
เขาดูถูกแล้ว
หัดเลี้ยงกูนี่กูถึงนี่ถึง
โอ้ยจะส่งถึงได้500เนี่ยโอ้ย
ไหนครับตอนนี้หัวหินซิตี้บุยแล้วครับตอนนี้ผ่านเชได้ไหม ชาผ่านเชเบียดยังไม่ผ่าน เชเคลียร์ทิ้งเส้นหลังไป
โอเคไม่ต้องสกัดส่งมาเลยนี่กูอย่างเดียวได้500ลูก เติมเกมอิ่มเลยลูก
ออฟลงไปเอา500นะออฟ
ไอ้ว่าได้ยินบอก500ออฟไปเปลี่ยนตัวลงไปเลยสวยที่กู
อ๋อไม่ต้องยิงเข้าประตูส่งให้ลิกูอย่างเดียวเลย
เอา เอาออฟโอ้
โอ้โห
ไม่ได้ประตูลูก
คือวันนี้ ยอมใจแล้วก็นับถือน้องๆนะครับอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับแต่ทุกคนก็เต็มที่นะครับ เป็นการ สร้างประสบการณ์นะครับเพราะปกติแล้วคนกีฬาเล่นแต่ในร่มนะ
เจอกับทีมชุดใหญ่น่าจะมาแล้วโยก
บอลจะถึงลิกูไหมทุกคนมาลุ้นกันแกนส่งมาครับมาลุ้นบอลจะถึงลิกูไหม ลุ้นอย่างเดียวไม่ลุ้นประตู
ฝั่งทีมเทศบาลหัวหินส่งให้ลิกูได้500
ไม่ใช่ทีมเราดิ ต้องทีมคนเราเองสิเอาได้ครับไปส่งโอ้โห ลิกูเชได้500นะเช500นะจำไว้นะ จำไว้จำไว้
เฮ้ยออฟทุกลิกูดิลิกูดิ
แม่ไม่ต้องยิงเข้าประตูส่งให้ลิกูลูก
โอ้ยออกก่อน
โอเค นิดเดียวนี่กูนิดเดียว
จะเป็นลมตายก่อน
ประตูของหัวหินซิตี้สบายดีไหมครับ <laughs> รูปหล่อด้วยนะฮะ ยังไม่จับบอลเลยบอกอยากเล่นอยากจับเหลือเกิน แบงค์ส่งให้โอแปงโอแตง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 ส่งให้เช อย่างครับเอาใหม่นะครับส่งให้ออฟออฟส่งให้เช เชนะครับเชคอสมากลางสนาม บอลอยู่ที่ฮัทฮัทฮัทมาไหมไม่ถึงแต่ส่งให้ฮัทใหม่ ยังไงครับยังไงครับบอลอยู่ที่โยเนตโยเนตยังไงครับโยเนตยังไงครับคิดโยเนตคิดพาบอลไปถึงไหมไม่ถึงโอเคคิดดีครับโยเนตคิดดีครับแต่ว่าด้วยสนามมันกว้างเลยไปไม่ถึงครับหมุนเดียวแล้วตอนนี้หมุนเดียวแล้วล็อกของขวาแตงแตงไงครับแตงแตงเอาแตงแตงเยี่ยมมากครับแตงแตงไม่ยอมเหมือนกันแตงแตงก็ไม่ยอมเอาเตะไปเลยนะ สู้ครับแตงแตงสู้ เข้าไปประตูอีกแล้ว5-0นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนประตูเยอะ
เปลี่ยนประตูแล้วคนรักกีฬาเปลี่ยนใครก็เข้าเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องซีเรียสนะ
เปลี่ยนให้กูประตูเลยดิ
นี่กูเป็นโกไหม รับรองโดนบอลบ่อยแน่ ตอนนี้โยเนตนะครับส่งมาที่แดนหลังให้ออฟนะครับ ออฟตอนนี้เล็งแล้ว ใครครับ ส่งที่ให้แตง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 ส่งให้เมฆเมฆรับบอลแล้วชิงบอลมาเดียวให้โอ้โห วันทัชสุดยอดมากครับโอ้โหแบงค์แบงค์โอ้โห คือเขาเคยฝึกมาสนามเล็กไงฮะเขาก็ฝึกกันตรงนั้นแหละ เขา โอ้โหเชสกัดมาถึงไหมถึงไปแล้ว ลิปูยังไงลิปูมา เตะพลังลิปูไปลิปูไป ไปเลยครับแจ๊ดไล่ไปแจ๊ด แจ๊ดไปแจ๊ดไป โยเน็ตโยเน็ตตัวเล็กกว่าโยเน็ตเอาดิ มา ตอนนี้เซนเตอร์บุกขึ้นมาเองนะครับหัวหินซิตี้ ยังไงครับยังไงครับ หลุดอีกแล้วครับตอนนี้ปุ๊บ ล็อกนะครับล็อกเข้าขวาแต่ยิงไม่ยิง ไม่ผ่านครับตอนนี้ราชาสกัดออกมาแต่บอลอยู่ที่หัวหินซิตี้อยู่เมฆส่งให้แบงค์ แบงค์ส่งให้ใครแบงค์ส่งให้ทาม บอลอยู่ที่ฮัทมาแล้วฮัทมาแล้ว ไม่มีรับหน้าไม่มีรับหน้า ไม่มีรับหน้าโอ้โหฮัทกระชากฮัทกระชากฟิตมากฮัทเยี่ยมมากโอ้โหครับ โอ้โหสุดยอดครับโอ้โหต่อบอลได้สวยมากครับลูกนี้ งไว้สวยโอ้โห แป๊บมือครับต่อบอลที่สวยมากเลย โอเค เอาช็อตเดียวพอวันนี้เอาช็อตนี้ช็อตเดียวนะช็อตอื่นอย่าไปสนใจ โอ้ยแล้วจะอยู่ถึง6 ทุ่มไหมคืนนี้ เหนื่อย ยังไงครับ นี่ครับที่ ยังไง
โอ้ยเรียนจนแก่เลย
ระวังยาไว้ระวังยาที่ละหน่อยที่ละหน่อย นาจาว่าไงนาจา ท่าสวยเมฆท่าสวย อย่าไปสนใจอย่างอื่นท่าสวยพอเมฆ นาจาสกัดมาบอลอยู่ที่แตงแตง นาจาครับตอนนี้นาจามอริกุนาจามอริกุ เองก็ลงไปหน่อยสิ ลงอีก เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของคนรักกีฬานะครับบางคนสำหรับบางคนที่มาได้เล่นสนามที่มาตรฐานแบบนี้แล้วก็ในบรรยากาศที่เย็นเยือกอย่างนี้นะฮะ เย็นเยือกเลยนะครับวันนี้ นะครับแบงค์ตามไปแบงค์ 6-0นะครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับผลการแข่งขันนะครับยังไม่หมดครับมีอีกแล้วครับ สกอร์ คนกีฬาจะไปเกี่ยงกันเป็นประตูลูกใครเป็นก็โดนลูก
ได้ยิน คนละกีฬาข้างล่างพูดว่าเรากลับบ้านกันเถอะ
กรรมการเริ่มแข่งเอาเริ่มการแข่งขันต่อนะครับ
ใครเป็นโค้ชโค้ชเปลี่ยนตัวไม่ได้อยู่เลย
เปลี่ยน
ตามอยู่ข้างล่าง
ทางนี้มันร้อนทางนี้มันร้อนไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นมันร้อนเล่นทางนู้นดีกว่า
เปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนโค้ช
โอเคครับบอลถือแจไว้ถึง ตอนนี้หัวหินซิตี้บุกไปแล้วบุกไปแล้วยิงแล้วยิงไกล เค ยัง ครับยังไม่ผ่านเส้นนะครับ เคเตะขึ้นมาครับ ฮัด โอเคหมดการขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ โอ้เก่งนะมีความอดทนดีมากครับ โอเคครับรุ่น14 ปีเชิญลงสนามได้เลยนะครับ VIP โอ้ยจะบ่ายสองยังเพิ่งยังไม่เล่น